ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำแล้ววันนี้นะครับ Champion Meeting Gemini Cup นะครับก็เข้าสู่รอบที่ สอง แล้วนะครับอ่าเอาจริงๆมันเปิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าผมเองก็ปล่อยให้พวกพี่ๆเขาเนี่ยเอ่อเล่นกันไปก่อนนะครับพวกคนเก่งคนเติมเงินวานอะไรเงี้ยก็ให้เขาเดินทางผ่านไปได้สะดวกก่อนนะครับส่วนผมเนี่ยที่เป็นสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยก็รอเล่นในวันถัดไปนะครับเผื่อว่ามันจะ <laughs> มีโอกาสเข้ารอบได้มากขึ้นนะครับซึ่งรอบแรกเนี่ยที่ผมเล่นไปผมก็ชนะ สาม ครั้งแพ้ สอง ครั้งนะครับตอนนี้ถูกจัดอยู่ใน Group A นะครับและรอบนี้ถ้าเกิดว่าผมชนะ สาม ครั้งผมก็จะได้เข้าสู่ Group A รอบ final แต่ถ้าเกิดว่าชนะ หนึ่ง ครั้งเนี่ยก็ได้ Group B รอบ final นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะได้ Group B อีกหรือเปล่าแต่ว่าดูดูทรงแล้วมีมีโอกาสสูงเลยล่ะจากที่ลองเล่นๆดูนะครับชนะแค่ครั้งเดียวก็เข้า final ได้แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นรอบ Taurus เนี่ยต้องชนะถึง สอง ครั้งถึงจะสามารถเข้า Group B ได้ผมเองก็ไม่ได้ไปปั้นตัวละครอะไรมาใหม่นะครับก็ยังใช้ตัวเดิมกับคลิปที่แล้วเพราะว่าลองปั้นแล้วล่ะคือจริงๆแล้วไปแอบปั้นโกชิปมาเหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าเป็น meta ของสนามนี้นะครับแต่บังเอิญว่ามันมันไม่ได้สิ่งที่ดีอ่ะคือ status มันไม่สวย skill มันไม่พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ์ดที่ผมแบบไม่ค่อยสะดวกต่อการปั้นโกชิปเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าน่าจะเล่นตัวเดิมเนี่ยสามตัวที่เอาให้ดูยังเป็นตัวที่ดีที่สุดเดี๋ยวผมจะลองเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาดูกันว่าผมจะชนะกี่ครั้งในรอบที่สองนี้นะครับ
出走登録するウマ娘を
นี่ทีมเดิมของผมนะครับยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ
さんにん選んで。マヤノトップガンいくよ
มายาโนท็อปกันนะครับเล่นแผน front นะครับลองผมมี S Stamina ก็ หนึ่งพัน แต่ว่า speed ผมยังไม่ถึงพันก็น่ามาลุ้นกันนะครับตัวที่สองของผมเป็นแม็กควีนครับผมแม็กควีนผมเป็นพันพันเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วล่ะแต่เผอิญน่าเสียดายที่ลองมันไม่เป็น S แล้วก็ไม่มี Swinging Maestro นะครับเพราะว่าตอนที่ปั้น status เนี้ย Swinging มันไม่ออกโคตรเซ็งเลยนะฮะแต่ก็มาลุ้นกันแล้วก็ตัวที่สามผมจะเล่นเป็นตัวคำสาปนะครับเป็น Night Nature คำสาปสายรองนะครับอ่าก็หวังว่าน้องจะสาบได้ทั่วถึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเล่นห้ารอบแล้วไม่ชนะเลยเนี่ยผมว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็นเอทสามตัวดูผมมีโกชิปอยู่ตัวหนึ่งที่ status ดีๆคือตัวนี้นะครับอันนี้คือดีสุดที่ผมปั้นได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ติดเรื่องเรื่อง skill regen ที่มันไม่มากพออยู่ดีนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนดี อ่ะ อย่างตัวนี้ stamina ถึง แต่ว่า skill regen ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับแต่อย่างน้อยลองเป็น S เดี๋ยวจะลองสลับโกชิมมาเล่นดูถ้าเกิดว่ามันไม่ work นะครับ แต่ตอนนี้
レースを走ります。
ขอสามตัวนี้ก่อน มา
対戦する相手は毎回変わります。楽しみです。
ลุยกัน
勝っちゃうもんね。
รอบแรกครับผมจัดไป ผมหวังว่าพวกพี่ๆเขาที่เก่งๆเนี่ยน่าจะผ่านเข้ารอบ Final Group A กันไปหมดแล้วนะครับ อ่า ถ้าถามความคาดหวังของผม ผมขอเท่าเดิมแล้วกันก็คือขอเท่า Taurus ครับ ผมหวังว่าผมอยากจะชนะ Final Group B นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้า Group A ก็ได้ เพราะว่าผมผมรู้สึกว่าไม่ไม่น่าไหว ไปฟัดกับพวกพี่ๆเขา Group A เนี่ยน่าจะตึงอยู่นะโอเค ขอดูศัตรูหน่อยครับคู่แข่งคู่แข่ง
このメンバーの中でも見劣りしない仕上がりですね。
โอ้โหพันสองหนึ่งพัน
いい感じに気合が乗っていますね。
อ๋อผมว่าผมสู้เขาไม่ได้แน่เลยวะ โอ้โห สาบใช่ไหมอันนี้ ผมท้อว่ะ เนี่ยเขาเขาคือแชมป์เก่าของ Taurus นะครับเขาได้ Taurus แพลตินัมนะครับ เก่งกว่าผมหนึ่งขั้น โอ้ผมยอมเขาเลยว่ะ คนนี้ผมสู้ไม่ได้แน่นะฮะ อีกคนนึง อีกคนนึงก็พอสู้ไหวครับแต่ว่านั่นแหละ
ちょっと厳しいメンバーですが、
ดันมาจับคู่กับคุณคนนี้นะครับ
健闘を期待したいですね。
ก็ status <laughs> พันสองหนึ่งพันอ่ะโอเค รอบนี้ผมไม่หวังแล้วกัน ผมไปเร็วๆเลย นี่ครับ ไดวะพันสองหนึ่งพันผมว่าผม skip เลยยังได้
いけると思ったんだけどな。
เห็น status แล้วมันรู้ผลนะก็เลยแบบว่าไม่ไม่ลุ้นเท่าไหร่ตอนนี้ อ่ะไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกตั้งสี่รอบนะครับ
仕上がりですね。
โอ้โห เอส เอส เลยนะ
ライバルたちは強力ですが、
โอ้โห Aptitude เขาโหดมากเลยอ่ะ
闘争を期待したいですね。この子の持久力を見せつけるには絶好の舞台ですよ。
พันสอง skill regen โอ้โห ทาชิออนนี้เดือดอยู่ครับ โอ้ยวิทไม่ถึงไปวิ่งจี้ตูดเขา เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
もっと上を目指さなければ。
แพ้สองตาแล้วแม่มีแต่คนแข่งครับรอบนี้ มา
勝っちゃうもんね。
รอบสามไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห ทาชิออน ทาชิออนก็ตึง โอ้โห ห่าง ห่างจริง ทันไหมวะ ทันไหม ทันไหม โอ้โห ก็ไป เข้าไปเลย
もっと上を目指さなければ。
แพ้สามรวดแล้วนะฮะแม่ไป
優勢あるのみですわ。
เราจะชนะสักครั้งไหม เราจะเข้ากรุ๊ป B สักครั้งไหม แพ้ครับ อันนี้แพ้ชัวร์ ไม่ขึ้นสักตัวเลย ดูดิ แห้งสนิท ไม่ต้องดูก็ได้
なんか思ってたのと違う。
โอ้โหแพ้ไกลมาก หมดแรงโดนสาบนะ โดนสาบทรง
ぼちぼち行きますか。
มันมีแต่สุดยอดนักฆ่าวะ ชีวิตจะซวยอะไรขนาดนั้น
ろくばんマヤノトップガン、ななばん
โอ้โห พันมันสอง
ゴールドシップ、にばん
กูแพ้ห้าตารวดชัวร์
よんばんナイスネイチャ、じゅうばん人気です。
มั่นใจ เรียบร้อย ไม่ต้องสืบ อันนี้แพ้ห้าตารวดชัวร์ๆไม่ต้องลุ้นก็ยังได้
晴れ渡る。さあゲートが。
โอ้ขึ้น late start เองเนี่ย ผม skip มาดูข้างหลังเลย เรียบร้อยโกชิป ตามคาด
反省点を見つめ直し、次にかけますわ。
พันพันสองใครจะเอาอะไรไปสู้วะ โหดเกิน โอ้โหแพ้ห้าตารวดนะครับ
トレーナーさん、ありがとうございました。
โคตรแย่ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสแก้ตัว
おいっす、ナイスネイチャです。
ผมจะเอา Night Nature ออกนะครับ เอานักนักนักสาบออกแล้วก็เอาตัวนี้เข้าดู
このゴールドシップ様を呼んだか？
ตัวนี้น่าจะน่าจะ status ดีที่สุดของผมละ ของโกชิป จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังนะ คือที่ลงเนี่ยคือตะบี้ตะบันลงเพื่อหวังว่าจะมีโอกาสชนะสักหนึ่งตา เพื่อให้เข้า Group B เพราะว่ากูจะเอาเพชร กูอยากเอาเพชร กูไม่ได้อยากเอาความภาคภูมิใจอะไรทั้งนั้นแหละกูจะเอาเพชร
いちばんマヤノトップ、
คนอื่นเป็นไงบ้างโอ้โห
ごばん人気、いちばん
แต่ละตัว
東海帝王、勝ちは十分に狙えるさんばん人気、
เวลาเจอพันพันเนี่ย
ごばん
ช็อกนะเอาจริงๆ
成田大使、
ฮารุอุระละสายดึงวะเนี่ย
さんばん春浦、きゅうばん人気。
ฮะ
ちょっと厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。
เล่นเอ็น
この子にとっては過酷な距離のレースですね。
เล่นเอ็นนี้สายดึงจอแน่นอน เอามาเพื่อดึงจอแล้วก็ แล้วก็ debuff
にばん人気、ろくばんマヤノトップ、
โอ้เกลียดมากเลยคือคือจริงๆนะ
さんばん春浦、きゅうばん人気。
คือในฐานะคนที่ชอบน้องฮารุอุระละ
ちょっと厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。
เจอแบบ บังคับเอาอุระละมาแพ้ดึงจอผมผมเข้าใจว่ามันเป็น
この子にとっては過酷な距離のレースですね。
เป็นแบบกลยุทธ์ของการเล่นเกมเนาะ แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วผมผมไม่ค่อยซื้อกลยุทธ์นี้เท่าไหร่ มันมันทำลายน้องเกินไป ผมอาจจะอินมากเกินไปก็ได้นะ แต่ว่าแบบเออผมไม่ค่อยเห็นด้วย เจออุระละดึงจอแน่นอน จังหวะนี้ ฟอนต์ผมจะวิ่งไม่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าฟอนต์คุณจะวิ่งเร็วให้ตายยังไงก็ตาม ถ้ามีอุระละดึงท้ายแถวไว้เนี่ย มันก็จะวิ่งไม่เร็วครับ แล้วอุระละเป็นตัวสาบด้วย อ่ะ ไป <coughs> โอ้เนี่ย ดูอุระละดึงจอดึงโหดึงแบบดูดิ คนอื่นเขาวิ่งไปข้างหน้าแล้ว อุระละยังอยู่ตรงสตาร์ทตัวทีอยู่เลยเลขสาม นี่ ดึงจอดึงจอ โอ้ย ไปเลยโกชิป โกชิปเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยของกูเนี่ย โง่ๆเนี่ย ไปเลย เออ ไม่มีอะไรถึงพันสักอย่าง อ้าวบูเมดทำงาน ยังคุมที่หนึ่งที่สองอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างหลังนี้จะเป็นยังไง กลัวแทโอเขาจะมาด้วยเนี่ยมาแล้วไทชิน ไทชินแม่งอย่างเร็วอะ meta สนามนี้นะครับ สายเอ็น วิ่งหนีมันอืดเรียบร้อย เสียแล้ว ไทชินเร็วกว่านะครับ แล้วโกชิปผมก็วิ่งไม่ขึ้นด้วยเพราะช้ามาก นี่ครับสองตัวที่มี stat หนึ่งพันพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ ถ้ามีพันพันสองค่าเนี่ย
反省点を見つめ直し、次にかけますわ。
work สู้ไม่ได้เลยนะฮะไป
ゴルシ様についてきない。
ผมขอแค่ครั้งเดียว ชนะครั้งเดียวผมพอใจแล้ว มา ขอดูซิมันเป็นอย่างไร
注目のいちばん人気にばん
อ๋อมีลุ้น
マヤノトップガン、ろくばん人気は
มีลุ้นมีลุ้น
さんばん成田ブライアン、きゅうばん
เอาอีกแล้ว URA ดึงจออีกแล้ว โอ้โห
春うらら
นี่แบบว่า
きゅうばん人気です。
ちょっと厳しいメンバーですが、
เอา skill debuff จี
健闘を期待したいですね。
วัน ตัวเองมามาดึงจอแบบดึงมาก
ハナを切って冷静にレースを運べるかどうか。
ๆเลยอะ ไปไปขอ Group B ชนะแค่ครั้งเดียวไม่ให้เลยเหรอวะ เออ โอ้ย รอบนี้ไม่มี Night Nature พอไม่มี Night Nature ปุ๊บ ตรงกลางเกมก็ ก็จะเฉยๆ ยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าตอนกลางเกมอะดูว่าเราโดน debuff อะไรบ้าง เอ้า Rust อีก Rust ก็หมดสิทธิ์แล้ว burn stamina เยอะขึ้นนะครับ ถ้าติด rust stamina จะหมดเร็วขึ้นมาก แล้วยิ่งเล่น front เนี่ยยิ่งซวย โอ้ย ไหวไหมนอไหวไหมนอไหวไหมนอขึ้นไปขึ้นไป เออแซงแซงระวังโกชิปมัน เออ skill ออกไป เข้าไป ไปเลยอย่าอย่าอย่าระวังไอ้โกชิประวังระวังระวังมันจะแซงเอ้ยชนะแล้วเว้ย <coughs> ไม่ต้องร้องไห้น้องท็อปกัน
祝福の喝采、
แม็กควีนเราชนะ
感謝いたします。
เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้เข้า Group B <laughs> อย่างน้อย อย่างน้อย ถือว่าไม่ไม่ตกชั้นไปกว่ารอบที่แล้ว <laughs> ผมผมยังยืนยันว่าคนธรรมดาแบบผมผมเล็ง final Group B เนี่ย คือ happy แล้วนะครับ Group A มันเป็นถิ่นของ สองพัน น่ะไอ้เหี้ยเอ้ย มี หนึ่งพันสอง ค่าไม่อยากเล่นด้วยเหี้ยสู้ไม่ได้
勝っちゃうもんね。
อ่ะอ่ะอ่ะ <coughs> อันนี้ก็กดเอากล่องตามธรรมชาตินะครับ ว่าเดี๋ยวก็มารีเอากล่องเนาะเพราะว่าถ้าเล่นครบห้าครั้งเนี่ย เราจะได้ทรัพยากรนะครับ
セイウンスカイさんばん人気です。
โอ้โหใครจะไปสู้คุณ
いちばん人気
คุณชนะไปเลยเนี่ย โอ้โห ดูดิ
オグリキャップにばん人気。
พันสองพันหนึ่งเงี้ย แน่นอนครับ ไม่มีทางสู้คนเหล่านี้ได้อยู่แล้ว ผม skip เลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่อยากจะทำให้คลิปยาวโดยเปล่าประโยชน์
いちばんマヤノトップガン、わずかに届きませんでしたが。
さんばん
แต่อย่างน้อยผมก็ได้ทดลองนะว่าโกชิปผม
マヤノトップ。
一番人気に負けず劣らずいい仕上がりですね。
ไม่รอด เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าร้อยเนี่ยใช้กับสนามนี้ไม่ได้
ごばんールドシップ、さんばん人気
โอเค คนนี้พอสู้ได้อยู่
ごばん人気いちばん成田ブライト、
คนล่ะ
よんばん人気ななばん
โอ้โอ้โอ้
メジロマックイーン。
สูสีสูสี
ライバルたちは強力ですが、
สูสี
闘争を期待したいですね。
คนนี้สูสีครับ พอได้ลุ้น หลายคนน่ากลัวนะครับ status พอกันเลย อันนี้รู้สึกว่าเป็น เป็นการแข่งที่สูสี แต่เห็นแบบพันสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห วางจอยเลยครับ ไม่ไหว มา อติออกเร็ว โค้งสุดท้ายลูก ชวิง ชวิงดิ เออ เออ แต่โกชิปมันมาแล้ว โกชิปมันมาแล้ว อย่าห่างห่างห่างฉันอยู่ ยังห่างฉันอยู่ เรียบร้อยเข้าเส้นชัยนะครับแหม
祝福の喝采、
ต้อง ต้องหวังพึ่งแม็กควีนจริงอะ
感謝いたします。
แม็กควีนเนี่ยตัวพาเข้าเลย หรือว่ากูจะเอาสาบสองตัวมาวะ
青春
<laughs> เฮ้ย มีลุ้นว่าเนี่ยเข้า Group A อะ
デー、海に向かって走るぞ。
<laughs> เข้า Group A กู กูกากเลยอะ <laughs> กูบอกเลยเข้า Group A กูไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้ อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับ แพ้ก็อยู่ Group B ไปตาม ตามหวังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชนะก็ โอ้โห ชะตากรรมหลังจากนี้มันจะมืดมนมาก ผมบอกเลยว่า <laughs> ผมแทบจะไม่มีสิทธิ์ชนะเลยวันนั้น โอเค เอา รอบนี้มีลุ้นหรือไม่ท็อปกันกูเกตนะครับ
いちばん人気はななばん
กูบอกเลย
マヤノトップガン、いちばん
แม็กควีนแบดโอ้ยไม่หวังไม่เป็นไร
メジロマックイーン、ごばん人気です。
นักสาบ
はちばん人気は
โอ้โห
いちばん
อะไรเงี้ย status เงี้ย
ナイスネイチャ、よんばん人気は
ไม่อยากแข่งด้วยแล้ว โอ
ごばん
้
ゴールドシップ、ろくばん
เกินเกิน นี่นักสาบ
ナイスネイチャ、きゅうばん人気です。
โอ้ เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งพัน
さんばん人気さんばん。
เอาเอามาลุ้นกันครับ โอ้โห แล้วพอผมแข่งรอบสุดท้ายฝนตกใส่ผมนะ ในโลกจริงฝนตกนะฮะ
美しい青空が広がる京都レース場。
ไม่เป็นไร เฮ้ย ผมถือว่าผม success แล้วนะ อันนี้คือกำไรแล้วถ้าผ่านก็ผ่าน
ゲートが開いた。
ไป อย่าสาบกูเยอะ อย่าสาบกูเยอะ ให้ลูกกูได้วิ่งเถอะ ลูกกูวิ่งเพื่อความสุข ได้โปรด เฮ้ย ไปเลย ท็อปกันเกรดนะครับ บูทเกรดเนี่ย หาไม่ได้ง่ายๆในการแข่งจริงนะฮะ มันเป็นเรื่องของดวง โห แล้วโกชิปอย่างเยอะ เฮ้ยไนท์เดเจอร์ไม่ค่อยสาบเลยเว้ย อ่าสาบแล้ว สาบยังวะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน เฮ้ย ได้นะ มีโอกาสหรือเปล่า มีโอกาสหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ยโกชิปมันมาแล้ว เรียบร้อย ไม่สู้ ไม่สู้โกชิปแน่นอน โกชิปมันเวอร์ นั่นไง เรียบร้อยนะครับ ตาม meta อ่ะ ไม่เป็นไร
いけると思ったんだけどな。
จบไปแล้วนะครับกับ สิบ รอบที่เล่นนะครับ ชนะแค่สองรอบ
トレーナーさん、
แข่งสิบชนะสองผมบอกเลยนะ
ありがとうございました。
ว่าสามัญชนอย่างเราก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> เอาจริงๆ ถ้าผมรอเวลาอีกสักหน่อยนะ รอสักเหลือสัก สอง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วมาแข่งน่ะ อาจจะมีโอกาสเข้ารอบเป็น Group A ก็ได้ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันรู้ตัวแบบเมื่อกี้มันเห็นแล้วใช่ไหมว่า เวลาเจอคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ค่า หรือว่า พันสอง หนึ่งพัน อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าไอ้ status แบบนั้นน่ะมันสู้ไม่ได้นะครับสำหรับผมนะสำหรับผมนะฮะผมก็เลยปล่อยว่าเอองั้นให้พวกพี่ๆ Group A เขาแข่งกันเลยครับ เดี๋ยวผมอยู่ Group B เหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่า Taurus ครับ ผมก็อยู่ Group B เหมือนกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรายังเหลือรอบ final อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่ม แต่ว่ารอบนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนสายท่านใดที่ยังแข่งม้าอยู่ หรือว่ารอเวลาเนี่ยเหลืออีก สิบ กว่าชั่วโมงเนี่ย ก็ขอให้คุณได้เข้ารอบดั่งตั้งใจไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล็ง Group A Final หรือ Group B Final สำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับ ผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กด Subscribe ช่องผมนะครับ และถ้าใช่ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาลงคลิปมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับ Gemini Cup นะครับ So long and good night นะครับ